เจ้านี้ที่เขาบอกว่าอร่อย จะลองดูครับเชิญครับคุณทิพย์เชิญ
เอาของอะไรออกครับว่าเอาของอะไรออก
อ๋อของไอ้กล่องพลาสติกนะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะแล้วก็ไว้ตรงข้างหน้าเดี๋ยวผมหยิบซีดี เอาเสื้อหนาวเธอไอ้บอกคุณประทีปเขาเปิดข้างหลังให้
เย็นเหมือนกันนะคะคุณ
เย็นใช่ไหม เริ่มแล้วเริ่มต้นเย็นแล้ว
ขอเก้าอี้เพิ่มไหมคะได้นั่งด้วยกัน
เอาอร่อยอร่อยมากระทะแล้วกัน
ไหนเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
มีอะไรอร่อยคะ
มีก๋วยเตี๋ยวกระทะอร่อย
ต้องใส่พริกไหมเนี่ย
เอาก๋วยเตี๋ยวกระทะ
ก็เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามีพวงพริกให้อะค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่นะ
ไม่
เอาก๋วยเตี๋ยวกระทะไหม
เอาค่ะ
เอาหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวกระทะ
คน
เขาไม่ได้ใส่พริก
เอาน้องแหลมเอาอะไรคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวกระทะ
ผมเอาอะไรที่เป็นน้ำร้อนๆนะฮะ
พี่ค่ะ
น้ำร้อนๆมีไหมก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย
ของผมเนี่ยนะ
น้ำร้อนอีกอะกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
เอา ไหนก๋วยเตี๋ยวกระทะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำอะก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนๆ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวกระทะเนี่ย
เขาจะได้จดถูกไง
อ๋อเหรอ
น้องแหลมน้องแหลม
ก๋วยเตี๋ยวเอา
ลองดูเพราะมัน
ในส่วนผมเนี่ยสองคนนะก๋วยเตี๋ยวกระทะ
แมวด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวกระทะ
2 3 4 5
นะ น่าจะได้รู้
ที่อร่อยที่สุดคือ
ทั้งหมด 5ค่ะ
ไม่เปลี่ยนกันบ้างเลยอ่ะเนี่ยเปลี่ยน
ก๋วยเตี๋ยวกระทะค่ะ
ไม่ค่ะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวงั้นผมแอบดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนหน้าตาเป็นยังไง
น้ำมาลูกเอาน้ำใส่เหยือกมา3เหยือกแล้วสามคนลูกแก้ว